แดงๆอย่างนี้เลยนะคะ แว่ เดี๋ยวพาเข้าไปดูสดๆไอ้เดเด้วอชชิ่งให้หน่อย คนค่ะตอนนี้นะคะ พิมพ์เห็นที่ข้างๆสวนนี่เขากำลังเก็บเอ่อ เชอร์รี่กันนะคะ คือเขาจะเก็บส่งตลาดแหละนะคะ พิมพ์ก็เลยเดี๋ยว จะไปช่วยคุณลุงเขาเก็บในนี้หน่อยๆแล้วก็จะไปทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเชอร์รี่นะคะเชอร์รี่สตรอเบอรี่นี่คือจะออกเยอะมากเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีผลไม้ฤดู ถัดๆกันไปอีกเพราะว่าช่วงนี้บุษาเริ่มเข้าหน้าร้อน ผลไม้ก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ แต่ผลไม้ที่เป็นผลโตๆพวก ลูกแพรลูกพีชอะไรพวกนี้จะจะประมาณอีกเดือนสองเดือนถึงจะเก็บได้นะคะ แต่ช่วงฤดูนี้เป็นฤดูเชอร์รี่นะคะ เดี๋ยวยังไงพิมพ์พาไปที่สวนคุณลุงข้างๆนี่นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวพาไปเก็บ เกี่ยวบรรยากาศ เก็บเชอร์รี่แล้วก็กินสดๆค่ะต้นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้พิมพ์กับพี่เอโรเรากำลังจะเข้าไปสวน สวนเชอร์รี่นะคะ ซึ่งตอนนี้ ชาวบ้านกำลังถึงฤดูเก็บเกี่ยวกันนะคะ พิมพ์ก็เลยจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมสวนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาปลูกไว้เยอะหรือเปล่านะ แต่ว่าเห็นเขาเริ่มเขาเริ่มเก็บกันแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาทุกคนไปถ่ายวิดีโอ แล้วก็ถ้าเกิดเขาขายเราก็จะขอซื้อตรงหน้าสวนเลยจะราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้หน่วยกล้าตายเข้าไปถามนะคะ เนี่ยค่ะเขากำลังเก็บกันอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูสดๆไอ้นี่ตอนนี้มันเป็นฟาร์ม ตรงนู้นก็เป็นสวนพีชนะคะ ทุกคน เนี่ยคุณลุงกำลังเก็บอยู่นะคะ ไปค่ะ Merhaba Merhaba มาถึงแล้วนะคะทุกคน คุณลุงเขากำลังจะเก็บใส่ลังส่งตลาดพอดีเลยค่ะ ตอนนี้ที่สวนก็จะมีชาวบ้านมาเก็บ ลูกเชอร์รี่ไปขายนะคะ ทุกคนพอดีเลยพาทุกคนมีโอกาสได้มาดูต้นเชอร์รี่สดๆนะคะ ตอนนี้อับลากำลังเก็บอยู่นะคะ นี่ ดกเลยทีเดียวแหละนะคะ ต้นเดียวนี่เก็บขายได้หลายโลร้อยโลเลยแหละนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ลูกแพรนะคะ ทุกคน ถัดมาทางนี้เป็นลูกแพรนะคะ นี่ประมาณนี้ เย้เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยววันนี้จะขอซื้อคุณลุงสักประมาณสิบโลนะคะ เออ
Sen C P'de mi çalıştın abla?
เนี่ยค่ะทุกคน
Evet.
ช่ำๆเลย เด็ดกินได้เลยนะ เนี่ยค่ะทุกคนมันดกมากนะคะ แต่มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะทุกๆคน เดี๋ยวพิมพ์แพลนกล้องให้ดูช้าๆ ย้อนแสงแป๊บนึงค่ะ ต้นเตี้ยนิดเดียวนะคะ ยืนเก็บก็ได้นะคะ ลูกเขาก็จะออกแซมตามกิ่งตามใบดกๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะทุกคนเก็บง่ายลูกแดงฉ่ำหวานเจี๊ยบเลยค่ะทุกคนสะออนกับพิมพ์บ่จ้าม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 ากินด้วยกันมา
Yerim belli.
เย่
Hadi.
นี่ กินโชว์ but not too big darling. อืม Super.
หวานฉ่ำมากๆ
Şöyle çektim mi?
ในลังนี้ก็คือจะเก็บส่งตลาดหมดเลยนะทุกคนนะ
Aşkım come here too. Then.
Kırmadan.
Kırılmaz, kırılmaz. Asıl kırılmaz.
Tek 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 yesin.
Yeah. Oh.
Bakalım birkaç tane.
Okay.
Tabii. Oldu abla.
Oo, o zaman güzel.
İlk geldiğinde oldu.
Çok güzel.
Kendisi istedi zaten. O bizden artık.
What about
Ne mutlu sana o zaman.
Aynen abla, inşallah bakalım.
สวยไหม น่ากินไหมทุกคน
Aynen. Hadi bakalım.
มามามาสด จากต้น
Hadi bakalım.
เดี๋ยววันนี้ พิมพ์จะเหมา
Yövmeye gittim gidiyorum da Türkiye'de.
อันนี้คือสิบ กิโล
Nasıl abla?
Türkiye'de yövmeye gidiyor benim hanım da.
อาสเกมบุส
Bu toplar bu çok çalışkan.
Patron da hiç olmadan canım yere şeyde.
กินได้ เลย
Çok çalışkan abla.
อืม
คุณลุงคนนี้เป็นเจ้าของสวนนะคะทุกคน กำลังเก็บแบบโอ้โหดกมากทุกคนข้างบนยิ่งดกกว่าข้างล่างอีกนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน เก็บกันยังไงไหวเนี่ย แต่มันก็สนุกไปอีกแบบเนาะ
İçmiyorum ya, sen video çek de sonra içeriz.
นี่เป็นวิธีการเก็บของเขานะคะทุกคน ก็จะปีนบันไดสูงๆแบบนี้แหละ เก็บใส่ถังแล้วมาเทนะคะ ช่ำๆเลยทุกคนดก ไม่รู้จะกินอันไหนก่อนอะไรยังไงนะคะทุกคน <gasps> ดู หืม เป็นพวงแบบนี้เลยนะคะทุกคน ลักษณะเขาจะเป็นพุ่มใหญ่ๆ
ตอนนี้พิมพ์ก็ช่วยคุณลุงกับคุณป้าเก็บเชอร์รี่แป๊บหนึ่งนะคะ แต่เก็บแต่แป๊บเดียวพิมพ์ก็เหนื่อยค่ะ ปวดคอนะคะ อือหือ พิมพ์ทึ่งในความพยายามของเขาจริงๆ คือดกนะ กว่าจะเก็บหมด
ขอ subscribe หน่อย ขอ add เพื่อนที่ YouTube แล้วนะคะสำหรับเจ้าของสวน
Ha, burada.
เนี่ยแหละค่ะคือผลงานของชาวสวนเนาะเก็บใส่ถังแล้วมาเทใส่ลังอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ส่งขายตลาดค่ะ
เดี๋ยวพิมพ์ซื้อไปลังหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> ว้า
Hangisi gel söyle bakalım.
Up to you ask him.
Gel bak hadi. Biz karı.
วันนี้ซื้อไปสิบ โลนะคะ
Burada derenin dibinde eniştemin bahçe var, oraya geldik de şimdi. Parasına geldik.
สามร้อยเทเลนะคะทุกคนถังหนึ่งถังหนึ่งก็สิบกิโลนะคะ ราคาก็ถ้าตกกิโลสามสิบสามสิบเทนะ เหมาเป็นลังไปเลยนะคะ
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
Ben anlaşıyorum artık teyze.
หนึ่งลังสิบกิโลจุกๆไปเลย
Alıştım artık.
<laughs> ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกพลับนะคะ เอ้ยลูกพลัมค่ะ คือยังไม่สุกนะที่จะเป็นพลัมสีม่วงนะถ้าเป็นทรงรีแบบนี้นะ อันนี้ก็ดกเวอร์วังเหมือนกัน ลุงบอกว่าอีกสองเดือนมาถ่ายใหม่นะคะทุกคน นี่ ลูกพลัมแบบใครชอบกินเปรี้ยวสายเปรี้ยวก็ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนดก สวนแกมีทุกอย่าง มีพีช มีพลัม มีเชอร์รี่นะคะ แล้วก็มีลูกแพรนะคะ เดี๋ยวอีกสองเดือนมาถ่ายอีกทีเนี่ยค่ะ ก็จะยังไม่สุกนะคะ ก็ยังไม่ได้มาผลไม้นี่ติดกันมาทางนี้เลย เกยกันมาทางนี้เลยทุกคน นี่
Anlatıyor işte şey. Canlı yayın yap.
คุณยายก็กำลังเก็บอยู่นะคะ
Yayın yap.
เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวนะคะ เก็บขายได้หลายตังค์อยู่นะ
อันนี้พิมพ์ซื้อไปแล้วนะคะหนึ่งลังสิบกิโลจ้า
Hadi al aşkım
ไปแล้วค่ะสิบกิโล เดี๋ยวเอาไปขึ้นรถ อ่าเบน
Hanıma taşıtıyor kasayı.
โอนกิโล
O benden güçlü taşısın.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi sağ olun. Hadi bakalım.
แม่
Look at me. Look at me.
happy happy
Look at me.
Mutluyum. สิบกิโลหนักเปลี่ยนมือแล้วค่ะ เดี๋ยวไปใส่รถ โอเค ที่รัก let's go take care araba <laughs> โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายเซน <laughs> นี่บรรยากาศรอบนอกนะทุกคนสวยงามธรรมชาติดีธรรมอากาศดีเวอร์
Open. Open already. Ah, okay. This area poco poco a little bit. Olsun.
Big cleaning no problem.
Aynen.
เก็บอีกนะคะทุกคนดกๆเลยที่รักค่ะเมีย
Oo,
ก็
çok var.
ก็โอ้โหช่ำๆทุกคน <laughs> เก็บตกเก็บตกค่ะทุกคนคลิป
Bakayım.
Çok güzel.
โอ้โห I like shop
Poco para yavaş.
มา no problem
Hı hı.
But enough. มาพลาสติกเดนบาไอคอน Vidama.
Tutayım ben sana.
โอ้อือหืออือหือ
Hoppa. No, not too much. Bakayım.
อือหือ
People come on.
ไปค่ะลูกอีลิกประมาณนี้ เก็บพอไปกินกับพี่เกลือ
Tamam.
อันนี้สวนไม่มีเจ้าของหรอกเก็บได้ ไป กำลังจะกลับพอดีทุกคนเจอต้นอีลิกข้างทาง มนอกโลกอยู่ จุกกระโปกหลายไม่มีเจ้าของนะคะ เก็บได้ที่นี่ไม่มีใครกินเห็นไหมแตกเต็มเลย พิมพ์เอาไปกินแค่พอจิ้มน้ำพริกนะคะ มันอร่อยดีเปรี้ยวดีนะคะ เป็นยังไงคะเข้าหน้าร้อนและคลิปผลไม้ก็เริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาที่สวนเดิมสวนลุงนี่แหละค่ะลุงบอกว่ามาเลยเอาเพื่อนๆมาช่วยเก็บผลไม้ด้วยเดี๋ยวจะจ้างอะไรประมาณนี้นะนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้พิมมี่กับเอโรลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ วันนี้อีสนะลูก
Anne yıka.
เดเด้ watching ให้หน่อย <laughs>